Meta AI นะครับเป็นหนึ่งแอปพลิเคชันที่ สามารถใช้ได้นะครับ เราสามารถโหลดโปรแกรมนี้บน Android ก็ได้ บน iOS แบบนี้ก็ได้นะสัญลักษณ์เราจะดูง่ายๆนะครับ เป็นรูปวงกลม สีสีนะ ม่วงฟ้าเขียวน้ำเงินนะ เราโหลดมาแล้วเราก็จะใช้งาน เอ ไอ ผ่านตัว Meta AI นี้ได้ จริงๆแล้วถ้าอยู่ใน Facebook เราก็สามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับ เวลามาถึงหน้าแรกของ Meta AI มันจะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ ด้านล่างที่เขียนว่า Ask เนี่ยก็คือเราสามารถถามคำถามได้ ส่งคำสั่งตรงนี้ได้ ให้มันทำอะไรก็ได้นะครับ เรากดเข้าไปแล้วเราก็พิมพ์ ว่าเราต้องการให้ Meta AI ทำอะไร ไม่ว่าจะเป็น generate ภาพ หรือส่งคำสั่งคำถามนะครับ เช่นตอนนี้ผมส่งคำสั่งว่าให้สร้างภาพนะ สร้างภาพนะครับ ก็คือให้ทำรูปก็ได้ทำรูปสร้างภาพนะ คนกินก๋วยเตี๋ยวนะครับนะเราต้องการให้มีกี่คนเราก็บอกว่าคนกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ พอดีผมปรับ speed ให้มันช้าลงนิดนึงนะจริงๆแล้วมันทำงานไวนะครับ ผมพอดีผมถ่ายวิดีโอมาสั้น ผมก็เลยปรับ speed ให้มันนานนิดนึงมันเลยพิมพ์ช้านิดนึงนะ ให้สร้างภาพคนกินก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านสะดวกซื้อนะครับเอาหน้าตลาดนะครับในประเทศไทยนะบรรยากาศมันก็จะเป็นในประเทศไทยอยู่หน้าตลาดนะมีคนสองคนนั่งกินก๋วยเตี๋ยว นะครับ ก็มีคนสองคนนะ แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นแบบแผงลอยนะครับ ก็เราต้องให้รายละเอียดมันนิดหนึ่งว่าเราอยากได้ภาพแบบไหน เราสามารถให้รายละเอียดถ้าเราให้มากกว่านี้ ภาพก็จะมีความละเอียดมากกว่านี้นะครับ เราสามารถให้รายละเอียดมันได้ว่าเราอยากจะให้ภาพมีรายละเอียดอะไรบ้าง เช่นคนสองคนเนี้ย ใส่เสื้อสีอะไรก็ทำได้นะครับ คนสองคนนี้เป็นฝรั่งก็ได้ เป็นคนเอเชียก็บอกให้ชัดเจนนะ บอกในนี้ต่อว่าอ่ามีโต๊ะหลายโต๊ะด้วยนะอ่ากดคำสั่งครับ ตัว Meta AI ตอนนี้นะ ตอนนี้นะทำงานไวมากๆ ด้วยความที่ผมขยาย speed มันช้าลงไปหนึ่งเท่าตัวนะ นะมันก็จะขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีรูปคนสองคนนะถ้าเราระบุเพศ เราระบุสีเสื้อเราก็จะได้นะครับที่แตกต่างกันออกไปนะ เราจะเห็นปุ่มด้านล่างนะครับ ตรงขวามือเขียนว่า save ก็คือตรงนี้แหละ เราสามารถกด save รูปภาพรูปนี้ได้นะครับ เราสามารถกดรูปภาพรูปนี้เก็บไว้ในเครื่องเราได้ การ generate ภาพครั้งหนึ่งจะมีทั้งหมด สี่ ภาพนะครับ การ generate ภาพครั้งหนึ่งมันจะขึ้นมา สี่ ภาพ เราสามารถเลือกใช้ได้เลย นะ ถ้าเรากดแท็บที่สองนะครับเราก็จะเห็นว่าเออมันมีคนอื่นๆนะเขาสร้างภาพไว้เหมือนกันที่เราสร้างภาพเสร็จเราก็สามารถโพสต์ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถแชร์ให้คนอื่นดูได้เราก็สามารถเข้าไปดูของคนอื่นได้นะครับแท็บที่สามจะขึ้น history ก็คือเป็นประวัติที่เราเคยทำเนี่ยเราเคย generate ไปหนึ่งรายการนะครับมันก็จะขึ้นบอกเราว่ามัน generate ไปหนึ่งรายการนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ทำไปแล้วหนึ่งรายการนะจริงๆแล้วมันทำงานได้หลากหลายไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของการสร้างภาพอย่างเดียวเรากลับมาที่หน้าแรกใหม่นะครับเราสามารถสอบถามได้เหมือน เอ ไอ ตัวอื่นเลยนะเช่นเนี่ยผมอยากให้นะอยากให้สรุปนะเนื้อหาอะไรก็ว่าไปนะครับมันก็จะสรุปให้เรานะครับอย่างเงี้ยผมบอกว่าอยากให้สรุปเนื้อหานะประวัติศาสตร์นะครับสมัยไหนประเทศไหนนะครับเราก็สามารถระบุได้นะครับเครื่องอตัว เอ ไอ ตัวนี้มันก็จะทำงานโดยการไปเก็บเอาข้อมูลต่างๆแล้วมาประมวลผลอย่างเงี้ยอยากให้สรุปเนื้อหาประวัติศาสตร์ไทยช่วงกรุงธนบุรีนี่ส่งคำสั่งมาแป๊บเดียวครับตอบเลย Meta AI เป็นตัวที่ตอบไวมากและอันนี้อันนี้ทำบนโทรศัพท์มือถือถามว่าแล้วเราทำที่อื่นได้ไหมในเว็บไซต์ก็ทำได้ครับในหน้าเบราว์เซอร์ต่างๆก็ทำได้นี่มัน generate เนื้อหามาให้แล้วเราอยากได้อะไรเพิ่มเติมล่ะอยากได้นะเราก็พิมพ์เข้าไปครับอยากได้ภาพประกอบอยากได้ภาพประกอบเราก็พิมพ์เข้าไปนะครับแป๊บเดียวครับรอแป๊บเดียวมันขึ้นมาเลยเร็วมากๆนะครับเราก็จะมีรูปสี่รูปเหมือนเดิมนะเราสามารถทำงานจริงๆแล้วใน Facebook เนี่ยในหน้า Facebook ในหน้า Home เนี่ยเราสามารถคลิก Meta AI ตรงนั้นได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์มือถือหรือในเว็บไซต์สามารถทำได้อย่างเงี้ยจะขึ้นสี่รูปนะครับนะนะครับแล้วเราก็สามารถกดเซฟได้สี่รูปอ้าวทำไมรูปไม่มานะครับ